เป็นไงบ้างมิตรสหายกองโจรนี่ฮวนคอเตสเอง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเนื้อหาฟรีมากมายกำลังจะหล่นใส่พวกคุณ และ Season Pass ที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสดใหม่ ทั้งหมดนี้สามารถเล่นแบบเดียว หรือเล่นกับกองโจรคนอื่นๆแบบ co-op ก็ได้ ตลอดทั้งปีมีภารกิจฟรี 3 ภารกิจพร้อมตัวละครรับเชิญและเล่นแบบ co-op ได้ อย่างแรกแดนิส2คนด้วยราคาเดียว เมื่อ Dani Rojas ร่วมมือกับ Danny Trejo ใช่แล้วโรฮาสช่วยแจกจ่ายทาโก้ที่แสนอร่อยของเทรโฮให้กับคนดีทั่ว Yara และแน่นอนเทรโฮเอามีดมาเชเต้ของเขามาด้วย แล้วมีอะไรในการดวลปืนอีกล่ะ จากนั้นเข้าร่วมแฟนพันธุ์แท้แรมโบ้เพื่อต่อสู้กับกองทัพของ Yara ในความเกรี้ยวกราดเลือดสาดจากหนังแอคชั่นยุค 80 ระดับบล็อกบัสเตอร์ และสุดท้าย อย่างที่รู้ๆกันฮวนคอเตสไม่เคยเกรงกลัวอะไร แต่ว่าสิ่งนั้นไม่มีทางเลยเพื่อนเอ๋ย มีบางอย่างเกิดขึ้นกับอมิโกโชริโซไปตามหาเขา จากนั้นเข้าร่วม6ปฏิบัติการพิเศษสุดระทึก แย่งชิงอาวุธเคมีจากพ่อค้าอาวุธของอันตอน และวิ่งหาจุดถอดชนวนระเบิด ในขณะที่รักษาระเบิดไม่ให้มีความร้อนสูงเกินไป เอาหน้าคุณรู้ว่าจะต้องมีการหักมุม ท้ายที่สุดเริ่มตั้งแต่วันแรก การก่อจลาจลรายสัปดาห์จะให้คุณต่อสู้กับฟาสซิสต์ที่แข็งกร้าวเพื่อเป็นการเรียกเหงื่อ และตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับ Season Pass ความบ้าคลั่ง การบังคับ การล่มสลาย สามคำโปรดของฮวน ดำดิ่งสู่จิตใจของวายร้ายที่ทุกคนชื่นชอบ เพื่อให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเบื้องหลังที่คลุมเครือของพวกเขา ด้วยกฎที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตายแล้วลองใหม่อีกครั้ง เริ่มจากไม่มีอะไรเลยฆ่าคนเลว ไล่หาทรัพยากร และกลับไปที่ safe house เพื่อรับการอัปเกรดและอาวุธที่เหนือกว่า ตายหลายๆครั้งแต่กลับมาแข็งแกร่งขึ้น เก่งขึ้น สามารถรับมือกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ และสุดท้ายก็หนีจากสถานที่ระยำเหล่านั้น และถ้ามันไม่ work เพิ่มปัญหาเป็น2เท่าด้วยการชวนเพื่อนเข้ามาร่วมได้ทุกเมื่อ และเหนือสิ่งอื่นใดทำไมไม่เพิ่ม Blood Dragon เกมโปรดของแฟนๆมาผสมด้วย ฉันโคตรรักเกมนี้เลย เอาละถึงเวลาสรุปเกี่ยวกับกองโจรลิเบอร์ตาที่สวยงามของฉันแล้ว ปัง เนื้อหาฟรีพร้อมภารกิจที่มีแขกคนพิเศษที่น่าจดจำ ปฏิบัติการพิเศษและการก่อจลาจลรายสัปดาห์ บูม Season Pass สุดบ้ามาพร้อมกับที่สุดของความเลวร้ายของ Far Cry ปิดท้ายด้วย Far Cry 3 Blood Dragon และจำเอาไว้ Co-op Gameplay เป็นชื่อเกม ใช่ พวกเขาจ่ายเงินให้ฉันเป็นพิเศษเพื่อพูดอย่างนั้นและใช่ ฉันยินดีรับเงินควรมีความต้องการโอเค เหมือนเหล้ารำกำลังอยากเล่ารำเลย